ก็ตามที่สื่อดูแล้วนะครับ แล้วก็ขณะนี้เราได้มีการตรวจสอบที่พักของคนตายนะครับ โดยท่านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล เข้าไปตรวจสอบแล้วนะครับ เรื่องทั้งหมดเนี่ยท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดานะครับท่าน ได้มอบหมายให้ผมนะครับ แล้วก็ท่าน รองสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ แล้วก็ในส่วนของ รองผู้บัญชาการ ตำรวจภูธรภาคหนึ่งแล้วก็ผู้การหน่วยต่างๆนะครับแล้วก็ผู้บัญชาการสตม.ได้ร่วมกันเพื่อที่จะคลี่คลายคดีนี้ให้ได้เร็วที่สุดนะครับ ก็เมื่อเช้าเราได้รู้ชัดเจนแล้วว่าผู้ตายเป็นใครนะครับ ตามที่สื่อได้รู้แล้วนะครับขณะนี้ก็อยู่ในขั้นตอนที่จะ ติดตามผู้เกี่ยวข้องผู้ต้องสงสัยต่างๆนะครับเข้ามาในกระบวนการ ในส่วนของการ ติดตามเนี่ยนะครับ ท่าน รองสุวัฒน์แจ้งยอดสุขนะครับ แล้วก็ในส่วนของสตม.และในส่วนของกองปราบปรามนะครับ ก็ได้ ติดตาม ตัวกลุ่มเหล่านี้อยู่นะครับ ก็เชื่อว่า ทั้งหมดนี้จะคลี่คลายได้ไม่เกิน 48 ชั่วโมงเนี่ยนะครับ
แสดงว่าตำรวจรู้
เรารู้แล้วว่าเรื่องราวเป็นอะไร
ท่านครับเป็นแก๊งอาชญากรข้ามชาติหรือเปล่าครับ
นะครับ ก็ยังไม่แน่ใจว่า มัน พวกคนเหล่านี้นะครับได้กระทำเรื่องราวต่างๆกันมาจากจุดไหนนะครับ แต่ทั้งหมดเนี่ยเหตุมาเกิดในเมืองไทยนะครับ แล้วก็ เราจะติดตามจับกุมคนกลุ่มนี้ให้ได้ทั้งหมดนะครับ
ท่านครับทราบว่ามีการโอนเงินจากสเปนมาไทยไทยไปสิงคโปร์สิงคโปร์ไปสเปนตรงนี้เกี่ยวข้องกับผู้ตายอย่างไรฮะ
เดี๋ยวผมขออนุญาตประเด็นนี้เอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็อยากจะกราบเรียนว่าขณะนี้คืบหน้าไปเยอะนะครับ ไม่กี่ชั่วโมงนี้ถ้า การ สืบสวนสอบสวนของตำรวจไทยนะครับ ไปถึงจุดที่ สูงสุดนะครับ ก็จะสามารถเอาตัวคนร้ายต่างๆมาให้พวกเราได้ รับรู้กัน
เป็นการหักหลังธุรกิจผิดกฎหมายใช่ไหมครับ
นะครับ ยังไม่สามารถตอบได้ถึงขนาดนั้นนะครับ ก็เพียงแต่ว่า เราอยากได้ตัวกลุ่มผู้ต้องสงสัยนะครับ ผู้ร่วมกระทำผิดมาให้ได้ก่อนนะครับ
ขบวนการน่าจะเป็นคนต่างชาติไหมครับท่าน
น่าเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นนะครับ
มีคนไทยร่วมด้วยไหมฮะ
คนไทยร่วมด้วยไหม ก็เดี๋ยวขอรอนิดหนึ่งนะครับแต่คิดว่ามีคนไทยร่วมด้วย แต่ในทางการสืบสวนเนี่ยก็อาจจะไม่เกี่ยวข้องเลยนะครับ
นายอาเธอร์เข้ามาเกี่ยวข้องกับคดีนี้อย่างไรครับ
ผมขออนุญาตเราไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวขอประชุมมอบหมายก่อนนะครับ
พยานที่นำมาสอบปากคำนี้ให้การเป็นประโยชน์ไหมฮะท่าน
คนที่มาให้เบาะแสเรานะครับเป็นคนที่ อยู่ใกล้ชิดเหตุการณ์นะครับใกล้ชิดเหตุการณ์แล้วก็เราอยากจะปกปิดเขาไว้ก่อนนะครับเพราะว่าเราเกรงว่าจะเกิดอันตรายบางส่วน
ท่านครับเชื่อว่าเขาน่าจะถูกหั่นศพตั้งแต่เมื่อไหร่อะฮะ
นะครับ ในทางการแพทย์เนี่ยนะครับก็เชื่อว่าน่า เชื่อว่าน่าจะประมาณสักวันที่25 26 27เนี่ยนะครับ
พยานคนที่นำมาสอบปากคำเนี่ยพัฒนาไปถึงขั้นเป็นผู้ต้องหาได้ไหมท่าน
ไม่เกี่ยวนะครับไม่เกี่ยวนะครับก็เป็นคนที่เขาให้ข้อมูล ในการที่จะรู้ตัวคนตายนะครับรู้เรื่องราวพอสมควรนะครับเกี่ยวกับเหตุการณ์บางอย่าง
กลุ่มคนผู้ต้องหายังอยู่ในประเทศไทยไหม
สรุปตอนนี้ตำรวจให้น้ำหนักไปที่ประเด็นขัดแย้งทางธุรกิจหรือยังไงครับ
ในเบื้องต้นเนี่ยตามพฤติการของคดีเนี่ยนะครับก็ถูกจับไป นะครับแล้วก็ถูกบังคับให้ทำบางอย่าง นะครับแล้ว